สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารากันค่ะ เปิดหน้าอดีตนางเอกรุ่นใหญ่ถูกลูกนักร้องดัง หลอกลงทุนสูญเจ็ดหลัก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก.นางวนิษฐาวัชโรบล อายุ หกสิบสาม ปี อดีตนักแสดงละครย้อนยุค พร้อมสามีเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีสายยุทธยศศักดิ์คำสว สอบสวน กกหนึ่ง บกป.เพื่อร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกลูกชายของอดีตนักร้องลูกกรุงกับอดีตนางเอกภาพยนตร์ชื่อดัง หลอกให้ลงทุนเทรดทองคำจนต้องสูญเงินกว่า สอง ล้านบาท โดยนำหลักฐานเป็นเอกสารมามอบให้ประกอบการพิจารณา นางวนิษฐาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนและสามีถูกชักชวนจาก เอ นามสมมุติ ลูกชายของอดีตนักร้องลูกกรุงชื่อดังเพื่อนสามี ให้นำเงินมาร่วมลงทุนธุรกิจเทรดทองคำ อ้างผลตอบแทนสูงร้อยละสิบของเงินลงทุน โดยกล่าวอ้างว่าธุรกิจที่ทำนั้นดำเนินการในรูปแบบของบริษัทดูน่าเชื่อถือ